Katanyu Tonight
ขอขอบคุณหมึกกรุบบุกปรุงรสหมึกกรุบที่มาพร้อม3แบบรสน้ำจิ้มงารสก๋วยเตี๋ยวเรือและปูผัดผงกะหรี่จะกินเล่นก็ฟินกินคู่เครื่องดื่มก็ได้หรือเป็นท็อปปิ้งในอาหารก็อร่อยขึ้นแบบเห็นๆหมึกกรุบชุบมื้ออร่อยให้ตัวคุณในราคาเพียง25 บาทได้ถึง6ซองเล็กคุ้มแบบไม่ต้องคิดหาซื้อได้ง่ายๆที่ 7-Eleven CJ More หรือสั่งออนไลน์ผ่าน Official Store ได้เลยครับเอาละครับและหมึกกรุบทั้ง3รสเนี่ยผมจะเอามาชิมซะเลยอันนี้เป็นเส้นบุกรสน้ำจิ้มงาครับอ่ะเดี๋ยวขอชิมอันแรกก่อนเลยป๊าบ แวบ รสน้ำจิ้มงานะฮะ ผมไม่รู้ว่าคนรีวิวเขาควรต้องพูดอะไรอ่ะ อร่อย ผมพูดได้แค่นี้อันนี้มันจะมีความแบบว่ารสชาติไม่ได้ เยอะเหมือนถ้าเข้าใจถูกเนี่ยเอาไปกินชูรสกับข้าวหรือรสอื่นๆเพิ่มเติมได้ก็จะโอเคเลยแล้วก็มีความเค็มหน่อยๆรสต่อมา เป็นกลิ่นปูผัดผงกะหรี่ครับ เส้นบุกกลิ่นปูผัดผงกะหรี่ คือจุดที่แบบว่าเป็นรสชาตินะครับมันจะมีความเป็นผงกะหรี่อยู่แต่ว่ารสมันจะไม่ได้จัดขนาดนั้นมันเหมือนกับกินแล้วแบบกินแบบง่ายๆแบบนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ารสชาติเยอะจนเกินไปคิดว่าถ้าไปเติมกินกับอื่นๆเนี่ยก็ได้เรื่องเลยฮะอร่อย อีกรสหนึ่งฮะก๋วยเตี๋ยวเรือเลยอันนี้ลองชิมหน่อยฮะ หมึกกรุบก๋วยเตี๋ยวเรือแกะก็ง่ายมาก ฉีกมันวนหน่อย คือมันจะทั้ง3อันเนี่ยมันจะมีความแบบ รสแบบว่าไม่จี๊ดจ๊าดหรือว่าไม่ได้แบบ เข้มซะจนกินเปล่าๆเนี่ยคืออร่อยเลยแล้วผมว่ามันเป็นตัวชูรสด้วยแหละถ้าไปกินคู่กันอื่นเนี่ยถือว่าแจ่มเลยนะฮะอ่ะทั้ง3รสชาตินะฮะก็ไปหาซื้อกันได้ครับ นี่ฮะก็จะมีกลิ่นปูผัดผงกะหรี่น้ำจิ้มงาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรืออ่ะทั้ง3รสนี้ของหมึกกรุบก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่
เข้าใจคุณร้องเพลงแรกๆเลยเนี่ย คุณร้องเพลงที่ไหนจำความทรงจำได้ไหม
ในรถครับชอบร้องเพลงในรถ
ว่าเริ่มเนาะ ทำไมเพราะว่าไปกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอะไร
พ่อแม่ชอบเปิดเพลงในรถผมก็ชอบร้องตามในรถแล้วในรถมันได้ยินเสียงง่ายก็เลยชอบร้องในรถมาก่อน
เขาเปิดเพลงอะไรให้คุณฟังตอนเด็กๆ
อุ้ยพ่อแม่เปิดแบบ Boyz II Men อะไรเงี้ย Kool and the Gang สมัยก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วคุณก็ร้องเพลงพวกนี้ตาม
ใช่ใช่ผมจำได้เลยว่าตอนที่ผมไป casting ที่ RS อะเหมือนคนอื่นเขาจะแบบเอาเพลงก๊อปไม้ไปเพลงชินชินวุฒิไปอะไรเงี้ย
คุณเอาอะไรไป
เพลง Boyz II Men
เชดโด
เออเขาเลยงงเลยแบบมึงใครเนี่ย
แต่ว่าอิทธิพลมาจากพ่อแม่อิทธิพลมาจากพ่อแม่
เออ End of the road มาเลยอ่ะ
เช
ใช่
แล้วความรู้สึกตอนนั้นมันยังตื่นเต้นนะตื่นเต้นเหมือนวันที่แบบเพิ่งขึ้นเวทีกับของแบมอัลบั้มแบมอะไรอย่างเงี้ยความตื่นเต้นตอนนั้นเป็นยังไง
อันนั้นเป็นตื่นเต้นแล้วงงนะครับงงว่ามาทำอะไรวะคือแบบว่าห้องขาวๆไม่กาวขาวแล้วมีกล้องตัวนึงตั้งอยู่ กูต้องทำอะไรเนี่ย แล้วผม
คือความรู้สึกตอนนั้นมันยังไม่ชัดนะเนาะมันก็เด็กด้วย
เออไม่รู้ว่านักร้องคืออะไรด้วยซ้ำ
แล้วคุณทำอะไรคุณก็ร้องเพลง
เขาบอกให้ทำอะไรผมก็ทำอ่ะเต้นหน่อยผมเอาเพลงมาพี่เปิดน่ะผมเต้นมา
เขา
ร้องเพลงเอาเพลงนี้อะไรพี่ก็ร้องไป
เออ อะไร
แล้วบอกยิ้มหน่อยยิ้มถ่ายรูป
เออ
เนี่ยแม่งโคตรโคตรอึดอัดอะโคตรเวิร์ดอะ
โคตร awkward เลยเฮีย โคตร awkward อ่ะเออ
โคตรหนักหนักจัดเลยอะ
เอาเหรอแต่ว่าตอนนั้นเขาผ่านได้เป็นศิลปิน
ใช่ครับ
คิดว่าเสน่ห์ตอนนั้นคุณคืออะไรวะ
ไม่คือผมรู้สึกว่าตอนนั้นเขาหาบอยแบนด์ด้วย
อ่า
เฮ้ยขำอะไรอะเฮ้ยขำอะไรวะ ทำไมวะ
ก็หาบอยแบนด์นี่เฮีย
กูบอยแบนด์ไม่ได้วะ
อะไรวะ
กูทำไม่ได้เหรอ กูไปไม่ได้เหรอ กูไปบอยแบนด์ไม่ได้วะ
เฮียเขาหาบอยแบนด์ไอ้นี่ขับแบบเหมือนคนตดเลยไอ้สัตว์เฮียขับบอยแบนด์
อะไรวะ ทำไมวะ
ไม่ละ เขาเป็นบอยแบนด์ไม่ได้เหรอวะ
กูไม่เท่ไหนวะ เฮีย กูทำได้เว้ย
เขาก็เป็นบอยแบนด์ได้เว้ย ไปแล้วน้อยคุณเล่าต่อหน่อยตอนนั้นก็หาบอยแบนด์
มันเหมือนตรงไหนวะ
แล้วทำไมอ่ะทำไมคุณเข้าทางมาดีเพราะคุณเลือก Boyz II Men หรือเปล่าไม่รู้ก็เลยแบบ
ก็เลยเป็นเดี่ยวคนเดียวตอนนั้นไม่มีโปรเจกต์ผมด้วย
เออ
โปรเจกต์ผมเป็นเพิ่มขึ้นมาอีกทีนึงเพราะกามิกาเซ่ตอนนั้นไม่มีผู้ชายคนเดียวเลย
ถือวันนี้คุณเคยมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองไหม
ยังนะครับเคยไปแจมอย่างเดียวครับ
แล้วเคยคิดจะมีไหม
คิดอยู่ครับแต่เห็นคนอื่นทำแล้วเหนื่อยเหนื่อยก็เลยอาจจะยังไม่มีแต่ว่าน่าจะมีอยากคิดเหมือนกันก็คือ save ไอเดียไว้เยอะๆเหมือนกัน
ความฝันสูงสุดของการเป็นศิลปินของคุณคืออะไรวะ
โอ้โห ไม่รู้เลยคือ ไม่รู้เหมือนกันพี่
เหรอ
คือเล่นเวทีใหญ่ๆคนแบบร้องตามได้มั้ง
เออ มันน่าจะแบบ fulfill เนาะ เวทีใหญ่นี่ใหญ่แค่ไหน
ก็ประมาณนี้ครับ
โอเค นี่ยืนได้ขาเดียวเอง
ข้างหนึ่ง
คุณเอาเพลงให้พ่อแม่ฟังไหมเพลงของคุณด้วยเขาว่าไงบ้าง
ฟังครับ พ่อฟังแล้วผมพ่อจะชอบเพราะพ่อเป็นนักดนตรีแต่แม่เขาชอบดูละคร
อ่า อืม
เขาฟังแล้วเขาจะงงว่าเพลงอะไรวะ
อ่า
แบบบอกถามว่าแม่ฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า
แต่หลังๆทั้งเลยแม่เขาอาจจะไม่ทำมาให้คนแบบแม่ฟังก็ได้
อ้าว
เขาอาจจะทำมาให้เด็กๆฟังอ่ะ
แล้วแม่เขาว่าไง
แม่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่คือเหมือนหลังๆคือ
อืม
พอเขาเห็นว่าไอ้เพลงที่เขาฟังแล้วเขาบอกว่าแปลกๆตอนแรกอ่ะ
เออ
แม่งเสือกดังเขาก็
ก็
อ๋อโอเคแม่งอาจจะไม่ใช่เพราะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แนวกูจริงๆว่ะ
มันอาจจะเป็นคนละยุคจริงๆ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ทำเพลงกับคนรุ่นใหม่คุณแบบมีวิธีคิดเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนที่คุณทำเพลงไหมเล่นดนตรีหรืออะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกัน
แนวคิดไม่เปลี่ยนคือเปลี่ยนไอแนวคิดที่ผมบอกว่าทำแบบทำฟรีสไตล์กับทำคอนเซปต์มาก่อนอ่ะ
อืมอืม
อันนี้เปลี่ยน
เออก็คือวิธีการทำงานมันชัดเจนว่าที่สุดแล้วต้องมี
ใช่ครับ
message ชัดเจน
เพราะบางทีเราฟรีสไตล์เราพูดเขาว่าแบบสมมติฉันละคุณเงี้ยพอแต่งไปเรื่อยมันกลายเป็นแบบ
อืม อืม
ฉันอยากจะทำนู่นทำนี้มันคือมันกระจายมันไหล
มันไหลมันไหลมันไหลเป็นแบบไม่มีทิศทางมันไม่กลับมาจนแบบเป็นแก่นเป็นแกน
แล้ว มันไม่ ใช่ ใช่ ใช่
อย่างทุกวันนี้ปีนี้คุณมีเรื่องที่อยากพูดอยากเล่าเป็นอะไรปะใหม่ๆที่ใหม่
คือก็มีเยอะครับรอฟังหน่อยมีเยอะบอกไม่บอกมันบอกละเอียดไม่ได้มันไม่ได้
ๆ
กลมขนาดนั้นอ่ะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวรอฟังกันก็วันนี้ขอบคุณTIMETHAIที่มาพูดคุยครับปรบมือให้กับTIMETHAIหน่อยครับ
ครับครับ
แต่ยังไม่จบแต่ยังไม่จบ
อ่ะ
มีเกมเล่นนิดนึง เป็นเกมไม่ยากไม่ยากเป็นเกมใบ้คำ
ใช้สมองไปเนี่ย
ไม่ ไม่ใช้คือเกมเนี่ยผมจะมีคำใบ้ให้เป็นชื่อเพลงอยู่บนหัวผมคุณใบ้ด้วยท่าทางท่าเต้นท่าอะไรคุณ
ว่าถ้าผมไม่รู้จักเพลงนั้นน่ะอ๋อก็เดี๋ยวผมใบ้เป็นหาคำใบ้นะ
เออใช่เดี๋ยวไปเจอกันกับช่วง What Music ครับผมสักครู่เดียวครับ เอาละครับกับไม่ครั้งฮะกับ Katanyu Tonight ในช่วงเกม What Music ครับผม กติกาง่ายมากเลย ผมจะเปิดภาพขึ้นมาเป็นชื่อนี้จะมีทั้งนักร้อง หรือว่าศิลปินแล้วก็ชื่อเพลง คุณ ใบ้คำผมด้วยการเต้นหรือออกท่าออกทางให้ผมเดาชื่อให้ถูก
God damn bro
ใช่ทีนี้ถามว่าได้อะไรก็คือเมื่อผมทายถูกคุณใบ้ถูกคุณจะได้1แต้มเมื่อไหร่ที่ครบ5แต้มคุณจะได้กลับบ้าน ผมเตรียมไว้เยอะมากถ้าคุณอยากรีบกลับบ้าน
พี่ว่างถึงกี่โมงเลย
<laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆลองดูลองดูอ่ะมาเริ่มฮะคุณยืนได้เลยแบบว่านี่เอาละคำแรกฮะมาเลยครับ แน่นอก เจดโด เจดโดคำต่อไป
เชี่ยมันได้ไงวะ
อกหัก ช็อกโกแลต ไม้หัก ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย ข้ามข้ามข้ามยากไป
เต้นไงอ๋อโอเคโอเค
ข้ามเลยข้ามแล้วครับ
เชี่ยจำไม่ได้
ถ้าเพิ่งมาคุกกี้เสี่ยงตายมา
จำไม่ได้โอ้โห
เอาไม่เห็นฝั่งนี้ไม่เห็นฝั่งนี้ไม่เห็น
หูท่าอะไรวะ
ยากเหรอ ฮึบฮึบ ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
ช้ากว่านั้นช้ากว่านั้น
ช้ามาได้เลยเหรอ หนึ่งใจ หัวใจ หัวใจกระดาษ
แม่งก็ไปได้เนาะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เชี่ยข้าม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  สัตว์เอ้ยไอ้นี่ส่ง อ่ะเดินเดินอ่ะ ทหาร
เวลาโดนจับอะเขาจะชอบให้
ตำรวจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เวลาโดนจับเขาชอบให้ร้องเลย
ประเทศไทยรวมเนื้อเพลงชาติ
เอามาจากเรื่องตัวเองเลย แม่ง
เอาอีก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 
โอ้โห
ยากเหรอ
ผมทำอะไรผมทำอะไร
Get out ออกไป
อ่า
ออกไป กลับมา
คำแรกถูกแล้ว
ออกไป ออกไปหาใครสักคน
ไม่ใช่ คำเดียวคำเดียวอันนี้คำเดียวคำเดียว
ออกไปส่งเขา
เนี่ย
ออกกำลังกาย
ไม่ใช่เกือบแล้วออก
ออกแรง ออกตัว
แป๊บนึงนี่แล้วก็นี่แล้วก็
ไอ้เชี่ยยากว่ะ ไปออกถูก
อันนี้ชื่อเพลง
ถูกต้อง ติ๊กถูก ถูกทุกข้อเลย
แม่งเหมือนจะถูกอยู่แล้วอ่ะทำไมวะ
ไอ้เชี่ยทำไมมันยากอย่างวะ
อันนี้คือชื่อนักร้อง
พี่ติ๊ก ออกมาเต้น
<laughs>
นี่ลองบ้างนี่ลองนี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่ โอ้โห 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 โอ้โห
หนวดแว่น
โอ้โหเดี๋ยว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 
แว่นหนวด หิว
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้
สาว สาวแหนบไม่ สาวเรียบ หิวอะไรอะไรเนี่ย สาวบาง สาวบางโพ เฮีย โอ้ เลียฟัน พี่โตศักดิ์สิทธิ์เปียโน ลาก
แดกข้าวแดกข้าวแดกข้าว
ลูกลากเมีย เสียบเสียบ ผมรู้จักไหมดีกว่าพี่ว่าผมรู้จักไหม
รู้แน่นอน เชี่ยมันพูดไม่ได้เนาะมันต้องออกท่าออกทางเดียว
ผมนึกนะ ตีความใหญ่บู้ดีกว่า
โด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 
ลูกเบบี้
กูทำอะไรอยู่ไอ้เหี้ย
เลี้ยงลูกดูดนมเลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
เลี้ยง แล้วก็
ฝากอะไรเธอเลี้ยงดูเหรอ ฝากลูก ฝาก ขับ
เลี้ยงแล้วนะได้เลี้ยงแล้วนะ
เลี้ยง
เอาไป
เลี้ยงส่ง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไอ้บู้
เลี้ยงหมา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 
อันเนี้ยแม่งเข้าใจ
ให้ข้าวหมาแดกไง
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง แล้วส่งลูก
อันนี้กูกลับอีกรอบนี่กูกลับอีกรอบนี่
ยากชิบหายเลยไอ้เหี้ย แม่งเขวตรงไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้
มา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  โอ้โห ผ้าเช็ดหน้า เก่งว่ะเก่งว่ะ เก่งว่ะเก่งว่ะเก่งว่ะ
Easy bro โห แม่งทำไงดีวะ
ยากจัดเหรอ
นี่เหรอ เออ
ติ้งตอง
พูดไม่ได้พูดเชี่ย
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้
Made in
Made in Japan
ไม่ Made in อะไรที่ ปกติ
Made in China
แล้วก็
จีน
นี่คือชื่อนักร้อง
อยู่จีนเหรอ
ไม่ถูกแล้วถูกแล้ว Made in
Made in China
คำแรกถูก
China ดอง China ดอเหรอ
เพลงของเขา
แต่ว่าเพลงไอ้ชี่เอ้ยตาช่อตาช่อปูเย่า
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวได้แต่เนื้อเพลงไม่ได้ชื่อเพลง ไอ้เหี้ยชื่อเพลงอะไรวะอูลูวูตเมอัมมันจะเจอกำมวยดิค่ะ
โอ้ เชี่ย
ไอ้เล่นต่อนะเล่นต่อนะกำลังมากำลังมากำลัง เฮ้ย แรปเตอร์ เกรงใจ
เชี่ย
เชี่ยเชี่ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ ทำถึงแล้วนะมึงนะ ขอใจเธอแลกเบอร์โทร เชี่ยเก่งว่ะเก่งว่ะ
เฮีย
เกินคะแนนได้กลับบ้านแล้วแต่ขอเล่นต่อ
ออกไปเจอป้อมอะไร
ป้อม อยู่นอกเรือยาม ไอ้เหี้ยไอ้ขอเล่นมาไอ้เหี้ยนี่พูดได้ด้วยว่ะ นอกกฎนอกเกณฑ์
ก็ไม่มีคำนี้ไง
ออกไปเจอป้อมอะไรยาม
หนาว
ก็ถูกแล้ว
หนาวถูกแล้ว
ถูกแล้วหนาวแคท โอ้โห
เป็นบ้า มีเพลงเป็นบ้า
โห Snow Prince เอ้ยมันพูดไม่ได้นี่หว่าห้ามพูด
Let it go
ถูกต้อง เฉยโอ้โห โหไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าจะบอกว่าเหมือนผมที่ตัวใหญ่ขึ้นแต่เด็กลง
แน่น
ก็แน่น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 
Why ทุกคน สวัสดี
ข้ามแม่งเหยเหี้ย สัตว์คุณครูครับมาผมขออีกสักสองสามแผ่นผมขออีกสักสองสามแผ่นไอ้เหี้ยแม่งยากเกินคุณครูครับคุณจะถ้าเป็นคุณครูครับคุณทำท่ายังไงอะคุณจะทำคุณครูครับให้ผมดูยังไง
ข้ามแม่งเลยเหี้ย โอ้โห
เฮ้ยคุณไอเหรอ ไอ้เหี้ยผมก็ตอบเคาะจอ
แล้วได้คนแล้วล่ะ
ไอ้ตัวนี้อีกสักนิด โอ้ คาราบาว ชื่อเพลงและเหี้ยยากและเพลงเขามีเยอะมากนะ สัตว์ป่า เพลงเหี้ยเลยวะ บัวลอย
อันนี้น่าจะได้เลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะใคร เชี่ยคุณไม่ธรรมดาจริงว่ะเฮ้ย หลวงไก่ ไก่จิกเด็กตายเด็กตาย
มีเพลงนั้นที่ไหนล่ะ ไม่มีเพลงนั้นซะหน่อย
ไอ้เชี่ยเพลงอะไรวะสัตว์ไอ้ไก่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตลกตลกเลย
เฮ้ยผมชอบกูเดินท่านี้ว่ะ
มี
พี่เท่งพี่เท่งตับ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 
นั่น อีกคนนึง
ฮันโหน่งมาแล้ว ไอ้เชี่ยพี่โหน่งทำเพลงอะไรวะ รู้จักแต่บะหมี่โหน่ง
ก็เพลงนี้แหละ
อ้าวเหรอชื่อเพลงบะหมี่โหน่งเหรอ
ไม่ใช่ เพลง
ชื่อเพลงโหน่งมาแล้ว
อันนี้คืออะไรนี่
ไก่
ออกเสียงออกเสียง ออกเสียง
ดาวลูกไก่
โอ้ย นี่จริง
ก้าวก้าวก้าวไก่ไก่พ่อตาย
แม่ง
ไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหมสัตว์
ออกเสียงเนี่ยดาวลูกไก่บ้าหรือเปล่า
ก็มันชี้ไปดวงดาวอ่ะ
แม่งเอ้ย
ไก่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 
แม่งเต้นขนาดนี้บอกดาวลูกไก่
เดี๋ยวเมื่อกี้กูทำท่าไงมันถือไก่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 
เออ
ไอ้เหี้ยก่อนสอง ใบก่อน
God damn bro
สามสองสามใบบร คาราบาวอีกแล้ว
อืม
สองขยับ
อืม
แล้วกูแฟนเพลงคาราบาวซะด้วย ข้ามเลยผมข้ามเลยแม่งเอ้ยหนุ่มบาวสาวปาน
ไอ้หนุ่มนี่สาวไอ้นี่
เดี๋ยวขอทีดีนะหนุ่มยังไงนะหนุ่มยังไงนะหนุ่มงี้สาวงี้อ่ะแล้วปานอ่ะ
ยังไม่มีด้วยกูไม่มีด้วย
อันสุดท้ายแล้ว มา
โอ้โห
ถ้าตอบอันนี้ไม่ได้คุณไม่ได้กลับบ้าน เดี๋ยวเอาจอมาเปิดเล่นเกมกันทั้งคืน
มันเดินไงวะ
ชี้อย่าบอกนะว่า
เพลงฝรั่งเพลงฝรั่ง
ตั๊กแตนยงโยก เพลงฝรั่งด้วยเหรอวะ ไอ้เชี่ย
มันเต้นยังไงวะ มันนะมันมีท่าเต้นอย่างมันอยู่อะ นี่ปะ
เพลงเหี้ยเลยเนี่ย เต้นแบบนี้เหรอ
ซูเปอร์โบซูเปอร์โบ
ซูเปอร์โบว์ซูเปอร์บรูโน่มา ซูเปอร์โบว์เหรอซูเปอร์โบว์สนูปด็อก
เนื้อ
เฮ้ยนี่เต้นในซูเปอร์โบว์แบบนี้เหรอ อีกทีนะอีกทีนะ ฮึบ
ร้องมันร้องเนื้อร้อง
เพลงนี้ดังปะ
ดัง เป็นเพลงดิส
อ๋อไอเคลิกละมาปะ ที่มัน เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้มึงทำอะไร
ไม่ทำครั้งเดียว จำไม่ได้
อย่างงี้ Not like us สุดยอดครับผมมือกับดาวได้เลยครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แต่ผมชอบบัวลอยสุดแล้วนะ
เฮีย บอลลอย
แม่ง
ไอ้เหี้ยไม่ใช่จริง
เชี่ยไม่ใช่
เชี่ยผมสนุกยิ่งหายเลยวะคราวหลังคุณมาอีกนะ
ได้ครับพี่
มาเล่นอีกนะมีอะไรมาอีกผมมือดังๆให้กับTIMETHAIอีกครั้งครับขอบคุณมากครับ
ผมครับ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 
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ผมครับ
ไม่เล่นหลายๆคนสนุกดีนะมีแบบ
จะได้ด่าถูก
เหี้ย not like us not like us not like us
<laughs> แม่งยากอยู่
เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ
บ๊ายบาย
ผมครับผมครับ
เชี่ยเหนื่อยกันนะ เคลิกเริ่มมาเคลิกเริ่มมาเคลิกเริ่มมา
ดีมากเพลงผมมาไม่อยากให้เป็นเขาแม่งยากสัตว์เลย
เออว่ะ แล้วหน่อยสักหน่อยเป็นไง อ๋อไม่อยากให้เป็นนี่ไงคุณก็ทำภูเขาไง
ไม่ อยาก แม่งไม่มีใครตอบได้แล้วคนไหนอ่ะไม่ยิงดาวลูกไก่อยู่เลยมันเขาเหี้ยอะไร
ไก่สูงขึ้นไป
โอ้โห
โอ้ไก่ไก่
เดาถูกกันนะ
เดาถูกแล้วแต่ว่าไม่รู้เพลงแกว่ามันไก่ไก่
โอ้ ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ผมครับผมครับผมครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับน้องขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
ได้พี่ผมครับผมครับ thank you พี่ผมครับ
มีอะไรมาเนี่ย
คืนนี้
เดี๋ยวนะ
ไปร้องเพลงอยู่ดี
คุณร้องเพลงให้ศิลปินฟังเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
แฟนๆคุณน่ารัก
เพลงมันมีคีย์อยู่นะจริงๆแล้วอะ แต่ว่า
สำหรับใครที่ดูรายการ Katanyu Tonight จบแล้วนะครับ ก็ฝากไปกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
Katanyutonight.